สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับในตัวเจ้า Xiaomi Pad ห้า นะครับ ที่ Xiaomi Thailand ได้ทำการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะมาดูนะครับผมผมว่าบอดี้เครื่องนี่สวยมากงามมากเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นเฟรมไหมครับ เฟรมก็คือเฟรมอลูมิเนียมนะครับ แบบแบนแบบโค้งมนนะครับ ก็คือเคลือบด้านป้องกันแสงสะท้อนที่คือสวยงามมากครับ ด้านหลังนี่จะเป็นแบบผิวแบบไม่ไม่สว่างครับ เป็นผิวแบบอลูมิเนียมแบบด้านๆครับ ก็คือสวยงามมากครับ เห็นตัวโมดูลกล้องไหมครับ ก็คือดีไซน์ถือว่าสวยเลยครับผม มาดูสีนะครับ สีก็จะมีสีดำครับ ผมดูในงานเปิดตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ขอบจอนี่รู้สึกว่ามันบางดีนะครับ อาจจะเกือบๆเท่า iPad Pro ครับ หรือว่า iPad Air สี่ นะครับ แล้วก็มีสีขาวนะครับ มาดูนะครับ หน้าจอใช้หน้าจอ ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับผมพัด แล้วก็รองรับสีได้ถึง หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ คืออัตรา refresh rate เกือบๆเท่า iPad Pro นะครับ ปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะรองรับนะครับ ปุ่มข้างบนนะครับ ก็จะปิดเป็นปุ่ม แตะเพื่อสำหรับใช้ Smart Switch Note นะครับ ก็ปุ่มก็คือตัวนี้ครับ Switch Note นะครับ ก็คือแบบว่าเป็นแอปพลิเคชันเอาไว้รองกับ Xiaomi Smart Pad นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปุ่มรองนะครับ ปุ่มรองก็เอาไว้กดค้างเพื่อจับภาพหน้าจอนะครับ ปากกานะครับของ Xiaomi ก็คือชื่อรุ่นนะครับ Xiaomi Smart Pad นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานครับ แล้วก็ชาร์จแค่ สิบแปด นาทีนะครับ แบตเตอรี่สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เร็วมากเลยครับผม อันนี้คือฟังก์ชันของปากกานะครับ ก็คือ Xiaomi Smart Pad นะครับ ฟังก์ชันอาจจะฟังก์ชันของปากกาอัจฉริยะนะครับ ก็คือสามารถรองรับระดับกดนะครับถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับนะครับ น้ำหนักเบาครับ สิบสามจุดสอง กรัมครับ นี่เลย การชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ คล้ายๆ Apple Pencil แล้วกันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแอป Switch Note นะครับ เป็นแอปแบบจดบันทึกของสำหรับ Xiaomi Pad ห้า นะครับ ต่อมานะครับผม อันนี้คือฟังก์ชัน Mini Window ครับ ก็คือสามารถสลับหน้าไปหน้ามาได้ครับ แล้วก็ Netflix นะครับ ก็คือติดตั้งมาในตัวเครื่อง แล้วก็รองรับเป็น แอล หนึ่ง ด้วยนะครับผม รองรับชัดแน่นอนครับ อันนี้รองรับ Dolby Vision นะครับ ก็คือสามารถแบบรองรับระบบเสียงภาพหน้าจอสีสันสวยงามครับ ลำโพงตัวนี้ สี่ ตัวนะครับ อยู่ด้านบริเวณด้านข้างกับด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ด้านละสองนะครับผม ก็คือเสียงดีแน่นอนครับ อันนี้สเปคนะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับสีได้สูงสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ล้านสี แล้วก็มี ดี ซี ไอ พี สาม ด้วยครับ สีสันหน้าจอคือสีสันแบบตรงแน่นอนครับผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อม Snapdragon นะครับผม แปดหกศูนย์ นะครับ ก็คือความเร็วก็คือเล่นเกมระดับแบบว่าลื่นนะครับผม ผมว่าลื่นดี นี่เลย อันนี้สเปคนะ แบตเตอรี่เห็นไหมครับ แบตเตอรี่จะ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ มีสี มีสีอะไรครับ มีสีดำและสีขาวนะครับ หน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ที่ผมบอกเลยนะครับ ราคานะครับ ราคาเปิดตัวที่ประเทศไทยนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถือว่าคุ้มมากนะครับถ้าผมมูฟเลยมองจอนี่จอไม่ใช่ Super AMOLED นะครับ เป็นจอ แอล ซี ดี ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวแรมหก รอม สองห้าหก จิกนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ปากกานะครับ Xiaomi Smart Pad นะครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ถ้าเราซื้อพร้อมกับตัว Xiaomi Pad ห้า รุ่นไหนก็ได้ครับผม ก็จะราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แล้วก็ถ้าเรา pre-order นะครับภายในวันที่ ยี่สิบสาม กันยาถึงวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ ก็จัดราคาตามนี้เลยครับ แถมฟรีนะครับ ก็จะแถมโปรโมชั่นฟรีเคสกับฟิล์มนะครับ ให้ก็คือเคสตัวนี้ ถ้าเรา pre-order นะครับ ถ้าเราซื้อผ่าน pre-order นะครับ ของ เจ ดี Central นะครับ ก็คือราคาก็จะลดลงครับ จากตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มนะครับ สามารถจับจองได้ครับสรุปนะครับ สเปคคร่าวๆก็คือง่ายๆครับ มี สอง สี หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอขนาด ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับ แล้วก็มีรองรับ Xiaomi Smart Pad นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ลำโพงสี่ตัว Snapdragon แปดหกศูนย์ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทดลองให้ให้ดูนะครับ ว่าอนาคตจะเป็นไงครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะซื้อมาทดสอบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ